คนกลุ่มนี้เขาเริ่มจะเห็นแล้วนะครับว่าขีดจำกัดที่ความสูงวัยนำพาเข้ามาสู่ชีวิตเขาเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไง เขาไม่สามารถปฏิเสธความจริงได้แล้วนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครที่ไม่เจอกับตัว เราไม่รู้หรอกครับว่ามันมีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตเยอะมากแค่ไหนครับ สวัสดีครับผมโจ้นะครับผมเป็นนักกลยุทธ์ทางการตลาดให้กับธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า 10 ปีแล้วครับ ซึ่งเรื่องของธุรกิจผู้สูงอายุเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าก่อนหน้านี้หลายๆ คนก็คงจะได้ยินกันมาบ้างแล้ว เพราะต้องบอกตามตรงนะครับว่าแทบจะทุกสื่อก็จะมีการตื่นตัวเรื่องของสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยเรา แล้วหลายๆ คนมองว่ามันจะเป็นโอกาสทางธุรกิจใหม่ ดังนั้นเมื่อปีก่อนเนี่ยมันก็มีบริษัทใหญ่ที่เขาติดต่อผมมา เขาคุยกับผมว่าเขาอยากจะเข้าใจตลาดนี้มากยิ่งขึ้น เพราะในโปรเจกต์สเกลแบบนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าถ้าอยากจะทำธุรกิจเราก็สามารถทำได้เลย เราจะต้องศึกษาอะไรหลายอย่างมาก ซึ่งสิ่งที่ผมเจอหลายๆ อย่าง มันค่อนข้างจะน่าแปลกใจ เพราะมันตรงกันข้ามกับแหล่งข้อมูลส่วนใหญ่ที่เขาพูดกันนะครับ เพราะฉะนั้นในวิดีโอนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องพวกนี้ให้ฟัง แต่ผมอาจจะยังต้องเก็บข้อมูลบางอย่างเอาไว้ เพื่อที่จะให้มันเป็นความได้เปรียบทางการแข่งขันให้กับลูกค้านะครับ อย่างความท้าทายที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือว่ากลุ่มผู้สูงวัยส่วนใหญ่ มีกำลังซื้อน้อยกว่าที่คนประเมินเยอะมากนะครับ เพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าจิตวิทยาของคน เรื่องของความสบายใจที่จะจ่ายเงินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่ว่าความปลอดภัยในสถานะการเงินของเขามันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พูดถึงกลุ่มคนที่ร่ำรวยอยู่แล้ว เราจะเห็นนะครับว่ากลุ่มคนที่เกษียณอายุไปแล้ว ส่วนใหญ่เขาจะมีรายได้ที่ค่อนข้างจำกัด เพราะเขาจะต้องพึ่งเงินจากบำเหน็จบำนาญหรือแม้แต่เงินที่ลูกหลานช่วยออกให้เนี่ยคนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เยอะที่สุดในตลาดนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับว่ากำลังซื้อของผู้สูงอายุพวกนี้มันคงไม่ได้สูงมาก ถ้าเทียบกับกลุ่มคนทำงานจริงไหมครับ ยิ่งกลุ่มคนที่พึ่งแต่เงินเก็บของตัวเอง คนกลุ่มนี้ยิ่งกลัวการใช้เงินไปกันใหญ่นะครับ แล้วถ้าเป็นกลุ่มคนที่มีลูกหลานดูแลเนี่ยถ้าไม่ได้มีฐานะจริง ๆ ผมมั่นใจว่าสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยมากนักหรอกครับ เพราะเราก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าทุกวันนี้คนทั่วไปในตลาดเองที่ทำงาน เขาก็มีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แล้ว เขาไม่สามารถที่จะแบ่งให้ทางบ้านเยอะมากพออย่างที่หลายธุรกิจคาดหวังเอาไว้หรอกครับ ดังนั้นในเรื่องของกำลังซื้อตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายมาก แล้วในความท้าทายที่ 2 นั่นก็คือความต้องการของผู้สูงอายุเนี่ยจริง ๆ แล้วมันยากและซับซ้อนกว่าที่หลายคนเข้าใจนะครับ เพราะผมเห็นหลาย ๆ คนที่อยากจะกระโดดเข้าไปเล่นในธุรกิจเนี้ยเขาไม่ได้เป็นคนสูงวัย แต่เขาเป็นกลุ่มคนที่เห็นโอกาสในตลาด แล้วอยากกระโดดเข้าไปเล่นมากกว่าครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิด แต่ปัญหาก็คือว่าเขาอาจจะประเมินความซับซ้อนของ pain point ที่มีอยู่ในตลาดนี้ต่ำเกินไปครับ เพราะผมต้องยอมรับนะครับว่าครั้งหนึ่ง ผมก็เคยคิดแบบเหมารวมเหมือนกัน ว่ากลุ่มคนผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะมีความต้องการประมาณไหน แต่หลังจากที่ได้หา insight มาด้วยตัวเองจริงๆเนี่ยผมถึงเข้าใจนะครับว่าความซับซ้อนตรงนี้มันไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาทั่วไปจะเข้าใจครับ อย่างกลุ่มคนที่อายุ 60 ถึง 65 ปี ในเชิงจิตวิทยาเนี่ยคนกลุ่มนี้ยังจะรู้สึกนะครับว่าเขายังอายุไม่ได้เยอะมาก ดังนั้นมุมมองชีวิตของเขาที่มีในตอนนี้มันจะแตกต่างจากกลุ่มคนที่อายุ 66 ปีไปจนถึง 70-80 นะครับ เพราะอย่างคนที่อายุ 70 กว่าขึ้นไปเนี่ยคนกลุ่มนี้เขาเริ่มจะเห็นแล้วนะครับว่าขีดจำกัดที่ความสูงวัยนำพาเข้ามาสู่ชีวิตเขาเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไง เขาไม่สามารถปฏิเสธความจริงได้แล้วนะครับ ดังนั้นในเชิงของจิตวิทยา คนกลุ่มนี้จะมีความแตกต่างจากคนกลุ่มแรกแทบจะโดยสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับว่าผมยกแค่ 2 กลุ่มใหญ่ ๆ ขึ้นมา โดยที่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะมาก มันมีปัจจัยย่อยอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะเป็นตัวแปรผันครับ อย่างคนที่เขาอยู่ในเมืองอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอก คนพวกนี้เขามีจิตวิทยาที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นผมก็เลยบอกว่าความละเอียดอ่อนของตลาดนี้มันเป็นอะไรที่หลายคนยังมองข้ามอยู่ ถ้าใครจะกระโดดเข้าไปเล่นจริง ๆ เราต้องเข้าใจเขาในเชิงลึกก่อนนะครับ แล้วในส่วนที่ 3 นั่นก็คือความท้าทายในการบริหารธุรกิจครับ ซึ่งถ้าใครที่อยู่ในธุรกิจบริการในตลาดผู้สูงอายุตอนนี้ก็จะรู้นะครับว่าบุคลากรคุณภาพที่เราจะสามารถหาได้ มันเป็นโจทย์ที่ยากมากนะครับ เพราะเราต้องยอมรับว่าในตลาดนี้มันเป็นตลาดที่คนส่วนใหญ่ยังไม่สนใจที่จะมาทำงาน สวัสดิการสภาพแวดล้อมอะไรทุกอย่าง มันยังไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้น มันมีสายงานอะไรต่างๆนานาที่ดีกว่านี้อีกเยอะที่เขาสามารถจะเลือกได้ มันเลยเป็นเหตุผลที่การหาพนักงานคุณภาพยังเป็นโจทย์ที่ใหญ่อยู่ครับ แล้วเราต้องยอมรับนะครับว่าการที่เราจะดึงทรัพยากรมนุษย์ที่ดีเข้ามาในอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใช้เงินเยอะมาก เพราะถ้าให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยเราลองไปมองธุรกิจสายการบินดูนะครับ เราจะเห็นว่าอาชีพแอร์โฮสเตสหรือสจ๊วตเนี่ยถ้าดูตามตัวเนื้องานแล้ว มันไม่ได้เป็นสายอาชีพที่น่าทำขนาดนั้น แต่ที่หลายๆ คนยังอยากจะกระโดดเข้าไปเนี่ยถ้าเราไม่ได้นับเรื่องของหน้าตาทางสังคม มันก็จะเป็นเรื่องเงินนี่แหละใช่ไหมครับ เพื่อนๆมองว่าในอุตสาหกรรมนี้เขาอยากจะลดค่าตอบแทนโดยรวมให้กับพนักงานตรงนี้ไหมครับ แน่นอนว่าเขาอยากจะลดอยู่แล้ว แต่ปัญหาก็คือถ้าเขาลดค่าตอบแทนตรงนี้คนที่มีคุณภาพก็จะถูกดึงไปอุตสาหกรรมอื่นหมด ดังนั้นเรื่องของเงินตอบแทนตรงนี้มันเป็นปัจจัยสำคัญมากๆ ที่จะสามารถดึงคนเข้ามาในอุตสาหกรรมไหนได้ครับ แล้วถ้าเราหันกลับมามองตลาดผู้สูงอายุเนี่ยเพื่อนๆมองว่าการที่เราจะสร้างภาพลักษณ์ของคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมนี้เป็นภาพลักษณ์ที่ดี มีหน้ามีตาในสังคม แล้วเราอัดเงินค่าตอบแทนให้กับเขาเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ ผมมองว่ามันเป็นไปได้ยาก ถ้าเอกชนไม่ยอมขาดทุนเองครับ เพราะถ้าเราไปดูถึงความท้าทายที่ 4 นั่นก็คือความท้าทายที่ว่าผู้เล่นยักษ์ใหญ่ในตลาดตอนนี้เขาได้ยึดหัวหาดสำคัญสำคัญไว้แทบจะทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งคำว่าหัวหาดสำคัญตรงนี้ผมหมายถึงว่า เขาลงทุนสร้างสถานที่เพื่อที่จะให้บริการคนที่มีกำลังซื้อโดยเฉพาะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปไงครับว่ากลุ่มคนส่วนใหญ่ในตลาดเขาไม่ได้มีกำลังซื้อเยอะขนาดนั้น แต่กลุ่มผู้สูงวัยที่มีกำลังซื้อเยอะ จริง ๆ แล้วคนกลุ่มนี้ก็ยังถือว่ามีไม่น้อย แต่ยักษ์ใหญ่ในตลาดเนี่ยเขาเห็นโอกาสตรงนี้ แล้วเขาพร้อมที่จะลงทุนเพื่อจะยึดหัวหาดเอาไว้นะครับ ถ้าไม่เชื่อเราลองไปติดตามข่าวเกี่ยวกับเครือ BDMS หรือเครือโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเขาทุ่มเงิน 2.3 หมื่นล้าน ขึ้นมารับรองตลาดนี้โดยเฉพาะ นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงหลาย ๆ บริษัทที่เขาลงทุนหลักร้อยหลักพันล้านนะครับ เพราะฉะนั้นในความท้าทายเนี่ยก็คือว่าผู้สูงวัยที่เขามีเงินในตลาด เขาจะเลือกไปจ่ายกับที่ที่พร้อมที่จะให้บริการเขามากกว่า เงินก้อนใหญ่ ๆ มันจะไปอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับ แล้วเราอย่าลืมนะครับว่าที่เหลือเนี่ยเราจะต้องแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ 1 ก็คือกลุ่มคนที่เขาพอจะมีกำลังซื้อด้วยตัวเอง และ 2 ก็คือกลุ่มคนที่เขามีกำลังซื้อต่ำและต้องพึ่งพาสวัสดิการของรัฐบาลครับ เพราะฉะนั้น 2 กลุ่มนี้จะเป็น 2 กลุ่มที่หลาย ๆ ธุรกิจในวันข้างหน้า เขาจะต้องไปแย่งกันเอง ส่วนกลุ่มคนมีเงิน เขาก็จะไปหาผู้เล่นที่ใหญ่กว่าครับ มันก็เลยจะเกิดโจทย์ใหม่ขึ้นมาที่ว่า แล้วแบบนี้เราจะแข่งขันยังไงบนพื้นฐานปัจจุบัน เพราะผมบอกเลยนะครับว่าลักษณะตลาดที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นลักษณะของตลาดปราบเซียนครับ หลายคนที่มีเงินและกระโดดเข้าไป ผมมั่นใจว่าเจ็บตัวออกมาแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับมามองในกลไกของตลาด และหาวิธีการที่จะสามารถแข่งขันได้ โดยการคิดแบบกลยุทธ์ให้เป็นนะครับ เพราะไอเดียธุรกิจที่ดีทุกอย่างบนโลกนี้องค์ประกอบที่สำคัญที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง เพื่อนๆว่ามันคืออะไรครับ มันต้องแก้ปัญหาให้กับลูกค้า ยิ่งปัญหาใหญ่แค่ไหนยิ่งดีจริงไหมครับ ซึ่งการที่เราจะแก้ปัญหาอะไรได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเราต้องเข้าใจปัญหานั้นแบบหมดเปลือกเราถึงจะสามารถทำได้นะครับ ดังนั้นในธีมของผู้สูงวัยเนี่ยมันก็จะวนอยู่ 3 ปัญหาใหญ่ๆ 1 ก็คือเรื่องของการเดินเหินที่มันยากขึ้น 2 ก็คือเรื่องของความจำที่มันแย่ลง และ3เลยก็คือเรื่องของความเหงาครับ แล้วธุรกิจที่มันจะเกิดขึ้นได้บนพื้นฐานของการแก้ปัญหาทั้ง 3 อย่างนี้จริง ๆ แล้วมันมีเป็นร้อยธุรกิจนะครับ เพราะอย่างปัญหาที่ 3 นั่นก็คือเรื่องของความเหงาเนี่ยผมมองว่าหลายคนยังไม่ได้นึกถึงธุรกิจที่จะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับ เพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าชีวิตคนเราโดยทั่วไป ยิ่งเราอายุเยอะขึ้น เราก็จะยิ่งสูญเสียคนที่สนิทกับเราไปเรื่อยๆ ซึ่งการที่เราสูญเสียคนสนิทคนใกล้ชิดไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ มันจะทำให้เรารู้สึกเหงามากนะครับ แล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยคุณโจ้ผู้สูงอายุก็สามารถใช้เวลากับลูกหลานได้นี่เขาไม่เหงาขนาดนั้นหรอก จริง ๆ แล้วมันเป็นความเข้าใจผิดนะครับ เพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่ากลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะอยู่ในอีกช่วงหนึ่งของชีวิตที่มันไม่ได้เหมือนกับคนที่อายุน้อยกว่าที่กำลังทำงานที่ไปโรงเรียน ถ้ามาคุยกันจริง ๆ จังๆ แล้ว มันไม่เหมือนกับการที่เขาคุยกับผู้สูงอายุเหมือนกันหรอกครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกนะครับว่าเรื่องของความเหงาเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นปัญหาใหญ่กว่าที่หลายคนคิดนะครับ ผมก็เลยมองว่าธุรกิจที่จะมาจัดการตรงนี้ได้ มันจะเป็นธุรกิจที่สามารถทำเงินได้ และสามารถพัฒนาบั้นปลายชีวิตของผู้สูงอายุหลายๆ คนเลยนะครับ แล้วธุรกิจที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจร้านบอร์ดเกม ร้านหนังสือ ร้านกาแฟ อะไรต่างๆ นานา มันสามารถทำได้หมดนะครับ เราแค่จะต้องทำให้สถานที่เนี่ยมันเอื้อต่อการที่คนมาพบปะกัน และสามารถแชร์ประสบการณ์ชีวิตกันได้ครับ ซึ่งธุรกิจพวกนี้ผมมั่นใจนะครับว่าลูกๆเองก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ไปในที่แบบนี้เหมือนกัน เพราะนอกจากที่เขาจะสามารถคลายความเหงาแล้วเนี่ยผู้สูงอายุก็จะมีโอกาสได้พัฒนาสมอง โดยการได้เล่นเกมอะไรต่างๆ ด้วยครับ แล้วอีกหนึ่งธุรกิจที่ผมมองว่ามันอาจจะไม่บูมวันนี้ แต่มันจะบูมในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยก็คือธุรกิจคลินิกกายภาพบำบัดครับ ซึ่งในธุรกิจนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์แค่กลุ่มคนสูงวัย แต่มันเหมาะกับกลุ่มคนทำงานทั่วไปด้วยนะครับ เพราะทุกวันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วว่าคนที่ทำงาน เราจะไม่ค่อยได้ขยับตัวอะไรเยอะมาก ปัญหาที่มันจะเกี่ยวกับสรีระและกายภาพต่างๆเนี่ยนับวันเรายิ่งจะเห็นเยอะขึ้นแล้วนะครับ คนที่มีอายุแค่เลข 2 เลข 3 เขาก็ต้องไปคลินิกกายภาพบำบัดกันหลายคนครับ ยิ่งถ้าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุเองไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ยังไงเขาก็ต้องไปอยู่แล้ว เพราะสำหรับหลายๆ คนถ้าเขาไม่ไปทำกายภาพบำบัดเขามีโอกาสที่จะติดเตียงได้เลยนะครับ ดังนั้นผมมองว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่มีอนาคตไกล แล้วสามารถต่อยอดได้อีกหลายอย่างครับ แล้วอีกหนึ่งธุรกิจที่ผมมองว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาให้กับผู้สูงอายุ นั่นก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนอนทั้งหลายครับ เพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าสำหรับคนทั่วไป ถ้าเรามีอายุมากขึ้นถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว ร่างกายของเราจะมีปัญหาเรื่องของการนอนครับ ซึ่งปัจจัยตรงนี้มันมาจากอะไรหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นอะไรทั่วไป เช่นการลดลงของการหลั่งสารเมลาโทนิน ไปจนถึงการเจ็บไข้ได้ป่วย ที่มันทำให้เรานอนยากขึ้นครับ แล้วปัญหาพวกนี้ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครที่ไม่เจอกับตัว เราไม่รู้หรอกครับว่ามันมีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตเยอะมากแค่ไหนครับ ซึ่งหนึ่งในธุรกิจที่ผมเห็นชัดเจน นั่นก็คือธุรกิจทำเฟอร์นิเจอร์ที่เหมาะกับการที่ให้ผู้สูงอายุงีบหลับครับ เพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าผู้สูงอายุหลายๆ คน เขาก็อาจจะไม่ได้นอนกลางคืนเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นในระหว่างวันเขาก็มักจะใช้เวลางีบนะครับ ซึ่งการงีบหลับเนี่ยบางทีเขาก็ไม่อยากจะไปนอนในห้อง เขาก็มักจะนอนในห้องนั่งเล่นมากกว่า ซึ่ง gap ในตลาดตรงนี้ผมเห็นนะครับว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ทำมาให้ผู้สูงอายุนอน ตอนนี้มันยังมีน้อยมากครับ ผมเลยมองว่าธุรกิจแบบนี้มันจะเป็นธุรกิจที่มีโอกาสจะเกิดในอนาคต และคนส่วนใหญ่ในตลาดยังมองข้ามไปครับ ถ้าเราสามารถสร้างชื่อเสียงและแบรนด์ขึ้นมาตั้งแต่เนิ่นๆได้ ผมมั่นใจว่าธุรกิจนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้ครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตลาดสูงวัย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่หลายคนวาดฝันเอาไว้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่หมดหวังไปเลยซะทีเดียวครับ เราแค่จะต้องเข้าใจตลาดแล้วเข้าไปอย่างระมัดระวังครับ เพราะเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่าลักษณะของตลาดนี้มันเป็นตลาดปราบเซียน เราอย่าประมาทโดยอันขาดครับสำหรับวิดีโอนี้ผมขอให้เพื่อนๆเฮงๆนะครับ